ไหนบีทัวเอานี่ตอนมานี่
ไม่ดำพี่ให้เองเอามาทับศพดำ พี่ต้าสวัสดีครับ
ไปไหนกันนี่
เหม่อครับเหม่อเนี่ยมาแล้ว
พี่ต้าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาเองห่อใครอ่ะ
ครับตามมา คนในแก๊งครับคนในแก๊งออกแก๊งครับออกแก๊ง
โอ้โห
มาทับดิมาทับดิเองมาทับตรงนี้ดิเนี่ยพี่วางไว้เนี่ยเองก็ทับไปเลย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทับศพไปเลย เออแค่นั้นแหละน้อง
เขาไม่กดเคสเหรอ
ใช่ครับพี่ใช่ครับแค่กันหมอมาเห็นเฉยๆครับ
พี่ว่า มันจะง่ายกว่าถ้าเองเอาไปสภาปะ
ก็ตอนเหมือนหลุยบอกว่าเอาไปแล้วเราไม่มีคนอยู่มั้งพี่จอดก่อนอันนี้
<laughs> อ๋อเอาพี่ว่าเอาไป
ใช่ครับใช่ใช่
ใส่ตู้ในสภาไปก็ได้หมอมาอะไรมาสภาบอกให้ได้เนาะ
เออได้
ว่าเป็นสัญญา
วันพี่ตาเอาไปได้ไหมครับวันพี่ตา
ระหว่างแก๊ง
เฮ้ยเอาไปให้เขาดิ
ได้
ได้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 พี่ได้ได้
มาพี่ไปรอสภา
เพราะมันเอารถไปเดี๋ยวผมมาไปเองพี่
ให้พี่ต้าไปก็ได้
เดี๋ยวผมไปให้ก็ได้ครับ
พี่ตอนครับพี่ชาย
ครับ
ว่าแจกรถไม่อยู่ครับมีรถเหลือไหมครับพี่
จะอุ้มไปทำไมล่ะ
อ๋อไม่มีแล้วครับ
ลงดิขวด
ทีวีก็หมดเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
เอาขวด
โอ้ไม่ใช่มันไม่ปีศาจเลยสงสารพวกมันนะไอ้เหี้ยเพิ่งขึ้นอาวุธกันมันหมัก เอาอาวุธหายซะแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยขึ้นมายังไม่ได้ใช้เลยเสียดายเงินเสียดายทองเนาะ เข้าใจความหมายไหม เราสงสารอ่ะไม่ใช่หรอกขึ้นอาวุธเพิ่งขึ้นอาวุธกันตูมตูมตูมเอาออกอีกแล้ว ไอ้ปีส่งปีศาจไม่เกี่ยวหรอกไอ้คือแบบไอ้เหี้ยเสียดายเสียดาย เพิ่งขึ้นเอง <coughs> ขึ้นแล้วก็ออกขึ้นแล้วก็ออกขึ้นปืนแล้วเขาก็ออกแก๊งขึ้นมีดขึ้นไม้แล้วเขาก็ออกแก๊งเจอแต่แบบเนี้ยมึงไม่จบไม่สิ้นอ่ะบอกเลยอ่ะ ใช่ อ๋อขึ้นนานแล้วเหรอ
เย้เดี๋ยวไอ้ หน่วยการแหละ
สภาว่างๆใครไอ้ยุพินเหรอกับใครวะน่ะไอ้หัวจิ้งจอก ไอเดซี่เหรอ
ครับพี่ต้าว่าไง
ไอเดซี่กับยุพินไปบ้านโนมันนี่หน่อยสิ
ได้ครับให้หนูไปทำอะไรเอ่ย
ไม่รู้เขามีอะไรกันไม่รู้ไปดูดิไปแซมแรมนี่ สู่ลู่หน่อยสู่ลู่หน่อยนั่งรถไปกับยุพินนั่นน่ะไป
อ๋อ
น่าจะทำภารกิจกัน วิ่งรอบบ้านครับ
ไม่น่าใช่นะดูจากรูปแล้วมีแก๊งสีอะไรไม่รู้อ่ะ
ผมอยู่หน้าบ้านเขา
อ๋อนี่ไงพี่บังอยู่หน้าบ้าน
น่าจะโดนทำโทษเขาอยู่
<laughs> อ๋อ
อ๋อปากเสียงกันนิดหน่อยลงโทษด้วยการวิ่งรอบบ้าน3 รอบ น่ารักเชียว <coughs>
งานไม่ไปแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวมีเสียไม่ได้เขาสัญญาใจสัญญาแก๊งเขาจะมาเอาคนอาวุธออกก็เนี่ยให้เขาต้องมาเอาศพไปหลบไว้หลบหมอหลบเดี๋ยวหมอเห็นอะไรเงี้ยแต่เขาไม่กดเคสนะพี่ก็เลยบอกว่าอุ้มมาสภาเฮ้ยให้ไปไว้ในตู้เอา
อุ้มมาทิ้งสภาก็ได้ครับ
เดี๋ยวหมอเห็นนะมีปัญหาอีกอะไรเงี้ยหมอไม่ปฏิบัติหน้าที่เลยก็เลยบอกอุ้มสภามาทิ้งไว้ในตู้เอาเขากำลังมานะแต่ไม่เห็นมาที
ง่าย
เข้าตู้ไปแล้วพี่
ก็เออไปแล้วนี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค แล้วเขาดิสไปเลยเหรอหรือเขายังไงอะ
น่าจะอยู่ในตู้แหละพี่